สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาเที่ยวสุสานหุมายูนครับก็ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงห้าสิบห้านาทีก็เกือบเก้าโมงเช้าครับถ้าเป็นประเทศของประเทศไทยเราก็น่าจะ ตอนนี้ตอนนี้แปดใช่ไหมที่ไทยก็น่าจะเป็น สิบโมงนะเพราะว่าอินเดียจะช้ากว่าเราสองชั่วโมงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุสานหุมายูนครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามีโอกาสที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสุสานหุมายูนนะฮะซึ่งเป็นสุสานหลวงนะฮะก็เป็น อ่า เรียกเรียกกันว่าเป็นต้นแบบของการก่อสร้างแบบ ทัชมาฮาล นี่ฮะ ก็จะนี่คือประตูทางเข้าครับ นะฮะประตูทางเข้าก็จะบอกว่าหุมายูน Humayun Tomb ฮะเนี่ยฮะเป็นทางเข้าไปเนี่ย ก็วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวสุสานหุมายูนในกรุงนิวเดลีครับเพื่อนๆครับเป็นครั้งแรกที่เราได้มาที่นี่แล้วก็เราเพิ่งลงเพิ่งลงจากลิกชอเมื่อกี้ ทีแรกก็ต่ออ่าเขาเรียกอะไรอ่าจ้างลิกชอมาก็ประมาณสักร้อยแปดสิบบาท <laughs> พอมาถึงที่แล้วพี่บังเขาไม่ทอนตังค์ให้เขาบอกว่าไม่มีตังค์ก็ ก็ประมาณเนี้ยอินเดียก็จะเจอแบบนี้บ่อยก็อยู่อินเดียก็ต้องทำใจนิดหนึ่งเราจะคาดหวังไม่ได้อะไรกับอินเดียครับเพราะว่า ถ้า ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ในอินเดียเพราะฉะนั้นการมาเที่ยวอินเดียเราก็ต้องทำใจครับเพื่อนๆนะโอเคครับก่อนจะเข้าไปเที่ยวชมสุสานหุมายูนเราจะพาเพื่อนเข้าไปด้านในครับก็ดู ก็อ่านจากตำรามาก็ตรงนี้ เอ่อเราเข้าไปทางนี้ครับเพื่อนนะ ก็เป็นสุสานหลวงของ อ่า เขาเรียกอะไร อ่าเป็นต้นแบบ สถาปัตยกรรมการก่อสร้างที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะฮะของ อ่า เอาง่ายๆก็คือเป็นสุสานหลวงที่ฝังศพของ จักรพรรดิฮุมายูนนั่นเองครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ฮะ แต่ด้านในจะเป็นยังไงเราก็เดี๋ยวเราเราคงเข้าไปเราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนซื้อบัตรก่อนไม่รู้ว่า บัตรเข้าราคาเท่าไหร่เรายังไม่ทราบ เนี่ยฮะตรงนี้จะเป็นช่องที่จำหน่ายตั๋วนะ จำหน่ายตั๋วโอเคเราจะจองตั๋วฮะเราจะซื้อบัตรเข้าไปฮะ ไม่ทราบว่าวีซ่าแบบประเทศไทยเราเราจะลดได้เท่าไหร่ ลองถามเจ้าหน้าที่ก่อน ชแวบรอคิวซื้อตั๋วครับเนี่ยที่สุสานหุมายูนเราจะเข้าไปเที่ยวชมหุมายูนครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็ จะซื้อตั๋วเข้าไปชมไม่ไม่ทราบว่าราคาตั๋วเท่าไหร่ คิว sorry how much how much the fare? Yeah, for you only uh Indian people, how much?
Forty rupees.
Forty rupee. Yeah, thank you guys. ก็ถามว่าราคาบัตรเข้าชมเท่าไหร่ อ๋อ นี่ นี่ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ Oh my god นี่ Indian คนอินเดีย สี่สิบ รูปี แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยก็จะ หกร้อย รูปี <laughs> Children ไม่เก็บค่าเข้า เนี่ยฮะต้นแบบของสุสานหุมายูนนะ Sorry. Uh, sorry.
Hello sir.
One ticket, please.
Uh, please uh, don't record here, sir.
Sorry.
Do not record here.
Uh, okay.
Uh,
Sorry.
okay.
Yeah.
You can record inside the tomb and inside the monument. You can't record here on booking counter. forty rupees only.
Yes. Thank you, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Take your money back.
<laughs>
Sixty rupees.
Thank you, sir. Oh. <laughs> เอาเพื่อนๆครับเราได้มาแล้ว <laughs> ได้บัตรมาแล้วเมื่อกี้ก็ อ่าไปถามซื้อตั๋วจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่า <laughs> ไม่ไม่อัดวิดีโอนะครับอะไรประมาณนี้ก็สรุปว่าคนไทยเราอ่าโชคดีกับเพื่อนๆเพราะว่าเราได้ตั๋วราคาแค่สี่สิบรูปีเท่ากับคนอินเดียฮะเนี่ยฮะราคาตั๋วครับเป็นราคาสี่สิบรูปีเท่ากับคนอินเดียท้องถิ่น ต้องตบมือให้ครับเพราะว่าก็เป็นความร่วมมือระหว่างชาติสมาชิกเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบิมสเต็กครับเป็นกลุ่มภาคีของ กลุ่มชาติบิมสเต็กนะฮะเป็นที่ เขามีการทำเป็นองค์กรระหว่างการค้าของภาคลุ่มลุ่มลุ่มน้ำเบงกอลก็จะมีพวกไทยบังคลาเทศปากีสถานเนปาลพม่าอะไรประมาณนี้เราก็จะอยู่กลุ่มนี้อยู่กลุ่มอินเดียซึ่งเราก็ได้ค่าเข้าชมแค่สี่สิบรูปีเท่ากับคนอินเดียฮะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงข้างหน้าจะเป็นไงเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านใน เราเดินเข้ามาภายในบริเวณสุสานหุมายูนครับเพื่อนๆครับสุสานซึ่งเป็นสุสานหลวงนะฮะซึ่งฝังพระศพของ จักรพรรดิหุมายูนนั่นเองฮะเนี่ยฮะเป็น รูปแบบ รูปแบบก็จะสร้างด้วยหินทรายสีแดงครับเนี่ยฮะ ป้ายป้ายชำรุดมาก เนี่ยฮะ เราจะเดินเข้าไปด้านในครับเพื่อนๆครับนะฮะ สวยงามมากครับเพื่อนๆครับนะฮะ เรามาตอนเช้าๆนี่แดดจะส่องนิดนึงครับตอนนี้เก้าโมง หกนาที โอ้นี่ครับ เราจะเข้าไป ชมตรงนี้ ตรงนี้เข้าใจว่ายังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับเพื่อนๆนะยังไม่ใช่ สุสานของ หุมายูนครับ น่าจะเป็นหลุมฝังศพของอีก ท่านอื่นๆนะเนี่ยฮะ แดดส่องนิดนึงครับเพื่อนๆครับวันนี้ฮะ ก็จะมีคนอินเดียมาถ่ายรูปครับนะฮะ บรรยากาศ นะฮะบริเวณสุสานหุมายูนอยู่ในบริเวณพื้นที่ของสุสานหุมายูนครับเพื่อนๆครับตอนนี้ เราได้มีโอกาสมาเที่ยวซึ่งเป็นทริปแรกครั้งเราครั้งแรกของเราที่มาเที่ยวที่สุสานหุมายูนซึ่งก็ตั้งอยู่ที่กรุงนิวเดลีฮะประเทศอินเดียครับ ว่ากันว่าสุสานแห่งนี้เป็นสุสานหลวงครับที่ฝัง หลุมศพก็เป็นสุสานฝังหลุมศพของกษัตริย์หุมายูนฮะ แต่ช่วงที่เราเดินเข้ามา แรกๆตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่สุสานของกษัตริย์หุมายูนนะแต่จะเป็นของ คนที่เขาเรียกว่าคนถ้าถ้าจะไม่ผิดนะคนที่เขาออกแบบ ก่อสร้างหรืออะไรประมาณนี้ที่เป็นหลุมฝังศพของ กษัตริย์หุมายูนหรือไม่ก็เป็นอาจจะเป็นพวกขุนนางผู้ใหญ่ในสมัยสมัยนั้นนะฮะ ก่อสร้างมาก่อสร้างตรงนี้นะสถานที่ตรงนี้ก็ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งห้าหกเก้านะครับเพื่อนๆนะ จนถึงหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับซึ่งผู้ออกแบบก็จะ เป็นชาวเปอร์เซียครับ ออกแบบด้วยโดยสถาปนิกคนเปอร์เซียที่มีนามว่ามีรักเมียซากียัต นะฮะ ซึ่งเป็นสุสานที่นี่ที่เป็นสุสานสู่และสวนแห่งแรก บนอนุทวีปนะครับทที่ตั้งอยู่ที่ เขตนิซามุดดินอีสต์ กรุงเดลีตะวันออกหรือว่าอยู่ในเขตเมืองเก่าเดลีนั่นเองฮะ ก็ก่อสร้าง ขนาดใหญ่เป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับเป็น ยุคของ ราชวงศ์โมกุลครับเพื่อนๆครับสร้างด้วยหินทรายสีแดงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะครับเพื่อนๆฮะ เมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าสาม ก็เนี่ยถ้าเราเดินไปตรงนู้นมันจะย้อนแสงครับเพื่อนๆฮะนะฮะ